สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้ คุณครู เอ่อเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ แต่วันนี้คุณครูขอ ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ เล่มสองเล่มนี้นะคะ วันนี้เราไม่มีการอ่าน แต่เราจะเป็นการเขียนนะคะ ให้นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไป เปิดไปที่หน้า ห้า ที่หน้าห้านะคะ วันนี้จะเป็นการเขียนนะคะ ไม่มีการอ่าน เปิดยังคะ เน้นว่าเทอมสองแล้วนักเรียนต้องเขียน เขียนให้ได้ค่ะ นะคะ เขียนนี้บรรทัดให้มา นักเรียนต้องเขียนให้เต็มบรรทัด คำใดเอ่อตัวอักษรตัวใดที่มีหัว นักเรียนเขียนหัวให้ชัดเจน พยายามให้เต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้ถูกต้องให้สวยงามตัวบรรจง นะคะ ถ้านักเรียนเขียนได้อ่านได้ นักเรียนสามารถเลื่อนชั้นขึ้นป หนึ่ง เอ่อ ขึ้นป สอง ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ นักเรียน ก็อาจจะต้องอยู่ซ้ำชั้นป หนึ่ง นะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวนักเรียนก็จะไปเจอปัญหาแบบนี้อีกนะคะ ดังนั้นฝากคุณพ่อคุณแม่ พยายามให้นักเรียนพยายามเขียนด้วยตัวเอง แล้วก็ เน้นให้การเขียนมากๆนะคะ แนะนำเขานิดหนึ่งเพราะเขายังเล็กอยู่นะคะ เอาละค่ะ เปิดแล้วนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ห้า ข้อที่หกค่ะ เขียนคำใต้ภาพ นักเรียนลองดูรูปภาพ นะคะ เอ คำนี้ ถู ถูอะไรคะ ภูผาถูอะไรคะ ถูหลัง ดังนั้น หนูหนูก็เขียนคำว่าถูหลัง เอ๊ะ ถูหลังสะกดที่ถู ถออูถูหรือไม่นักเรียนเปิดไปในหนังสือเลย เปิดในหนังสือเลย ที่มีคำว่าถูหลัง นักเรียนก็เอาคำว่าถูหลังเขียนเติมลงไป ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร วิ่งแข่ง เราก็เขียนคำว่าวิ่งแข่ง นะคะ อันนี้ช้าง กำลังทำอะไรอยู่ พ่นน้ำใช่ไหมคะ เราก็เขียนคำว่าพ่นน้ำ ภูผาเป็นไงคะ มีความสุขมากเลย ภูผาหัวเราะอยู่ก็เขียนคำว่าหัวเราะ ตอนนี้ภูผาทำอะไรอยู่คะ อาบน้ำ เราก็เขียนคำว่าอาบน้ำ เขียนให้สวย นักเรียนสามารถเปิดดูได้ในเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่น แล้วนักเรียนเอาคำเหล่านั้นมามาเขียน เน้นเป็นการเขียนว่าเขียนให้สวย เขียนให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วมาข้อที่เจ็ดค่ะ เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง ที่ให้มาเนี่ยไปป่าพ่อไม่ได้ใจความ ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนใหม่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำมาเขียนใหม่ นักเรียนบอกว่าพ่อไปป่า นักเรียนก็เขียนใหม่เลยว่า พ่อ นะคะ เรียงใหม่เลย ไป เอามาวางชิดกันได้เลยลูก ไป ป่า นะคะ เนี่ยนักเรียนก็เอามาเขียนใหม่เลย นะคะ ข้อที่สอง พี่เสื้อผ้ามี ได้ใจความไหมไม่ได้ใจความค่ะ ถ้าจะได้ใจความต้องเขียนว่าไงคะ พี่มีเสื้อผ้า นักเรียนคำไหนมาก่อนเอามาเขียนก่อน พี่ แล้วก็มี แล้วก็เสื้อผ้า นะคะ ข้อที่สามโถยาถือแม่ เอ๊ะ โถยาเนี่ยไม่มีชีวิตเลย แล้วจะไปถือแม่ไหวไหม ไม่ใช่ค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ แต่งเป็นอะไรคะ แม่ถือโถยา ดังนั้นนักเรียนก็เอาคำว่าแม่มาก่อน แม่ถือโถยานะคะ ข้อที่สี่ มาหาใบโบกภูผา เอ๊ะ เอายังไงดี ต้องแต่งใหม่ก็ต้องบอกว่า ภูผามาหาใบโบก ก็แต่งขึ้นมาใหม่เลย เอาภูผามาก่อนนะคะ ภูผามาหาใบโบกนะคะ ข้อที่ห้า เป็นช้างใบบัวตัวเมีย ถ้าแต่งใหม่ให้ได้ใจความก็ต้องบอกว่า ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะคะ อ่า จบยังคะ ยังไม่จบ ยังไม่จบนะคะ อีกหนึ่งนะคะ แต่อันนี้น่าจะยากนิดนึง แต่ไม่ยากหรอกค่ะ เพราะว่าจากเนื้อเรื่องที่มีอยู่ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้กำหนดคำมาให้ให้นักเรียนแต่งนะคะ เอ๊ะ แต่งว่ายังไงดีนะคะ อ่ะ แต่งว่าไงดี วิ่งแข่ง วิ่งแข่ง ใครวิ่งแข่ง นะ ใบโบกใบบัวใช่ไหม เราก็แต่งเลย เราก็แต่งเองได้เลยนะคะ ใบ โบก ใบบัว วิ่ง คือเอาคำในเนี้ยมารวมด้วยนะคะ วิ่งแข่ง เห็นไหม มีคำว่าวิ่งแข่ง เราก็แต่ง จะแต่งอย่างไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาในหนังสือก็ได้ ทั่วๆไปก็ได้ นักเรียนอาจจะแต่งว่า น้องทีชอบวิ่งแข่งได้ไหม ได้ค่ะ ให้มีคำว่าวิ่งแข่งอยู่ด้วย ต่อไป สะอาด สะอาด เอ๊ะ เอาคำว่าอะไร เอาคำอะไรดี จะแต่ง จะแต่งประโยคว่าอย่างไรดี สะอาด ฉันชอบทำความสะอาดบ้าน ได้ไหมคะ ได้ค่ะ นักเรียนก็มาแต่งอะไรก็ได้ นักเรียนแต่งโดยให้มีคำว่าสะอาดอยู่ ต่อไปเสียงดัง กระพวนเสียงดังโป๊กเป๊ก อย่างเนี้ยแต่งได้ไหมคะ ได้ค่ะ กระดิ่งดัง อยู่หลังบ้าน ได้ไหม ได้นะคะ เสียงหัวเราะดัง หัวเราะเสียงดัง ห้าห้า ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ต่อไปคำว่าสนุกสนาน สนุกสนาน เล่นกันอย่างสนุกสนาน คืออะไรอีก ช้างน้อย เล่นน้ำอย่างสนุกสนานได้หมดเลยนะคะอ่ะความสุขแต่งว่าอย่างไรดี เพื่อนรักเพื่อนเล่น มีความสุขเนี่ยได้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนแต่งโดยเอาคำเหล่านี้มา คุณครูเน้นที่หนึ่งลายมือ สองการเขียนให้ถูกต้อง เขียนงานให้เรียบร้อย วันนี้มีเฉพาะการเขียนนะคะ สามหน้าอาจจะมากไปนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูให้งานเพียงเท่านี้ อย่าลืมเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ